สวัสดีค่ะ ชื่อ Paphawarin Janthawong นะคะ ชื่อบริษัท P&M 1416 ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการค่ะ ก็ประเภทธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นรถตู้ให้เช่าพร้อมคนขับค่ะ ทำธุรกิจนี้มาก็จะเข้าปีที่ 4 แล้วนะคะ ความคิดส่วนตัวที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจเนี่ย ก็คืองานของเรานะคะ จะเป็นงานทางด้านการบริการ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคนกับรถบนท้องถนนต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็จะให้ความสำคัญค่ะ ซึ่งคิดส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้าเราอยากได้บริการแบบไหน นั่นคือสิ่งที่เราจะมอบให้กับลูกค้านะคะ เหตุผลที่ทำธุรกิจนี้ต้องเรียนตามตรงค่ะว่าชอบเที่ยวนะคะ ชอบเดินทาง แล้วก็อีกอย่างก็คือจะเรียนจบทางด้านการท่องเที่ยวมาด้วยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการดีที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะคะ แล้วเป้าหมายเนี่ย ก็คือการที่เราเปลี่ยนจากลูกค้าขาจรเป็นลูกค้าขาประจำให้ได้นะคะ คิดว่าธุรกิจของเราเนี่ย ก็ทำให้ลูกค้าเดินทางสะดวกสบายไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ เราจะเน้นในส่วนของถ้า เหมือนกับลูกค้าท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลใจที่จะ ต้องไปหาที่จอดรถเสียเวลานะคะ แล้วในส่วนของการเดินทางต่างๆค่ะ เราก็ให้บริการนะคะ ก็ ทุกๆการเดินทางค่ะ เรียกใช้บริการทางเรายินดีให้บริการค่ะ แล้วในคำว่าความสุขกับความสำเร็จ ในความคิดของดิฉันนะคะ คิดว่าในการที่เรา ทำสิ่งใดให้สำเร็จ หลังจากความสำเร็จนั่นคือความสุขของเรานะคะ อย่างเช่น ลูกค้าใช้บริการ ลูกค้ากลับไปด้วยความประทับใจ เดินทางปลอดภัย นั่นคือความสำเร็จในงาน แล้วก็ลูกค้ามีความสุข เราก็มีความสุขในส่วนนี้ด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่า จากสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งเราเนี่ยคิดว่ามันก็กระทบมากๆในธุรกิจของเรานะคะ เราก็จะหยุดแล้วก็นิ่ง เราก็พยายามคิด หาทางออก คิดหลายๆมุมนะคะ จนได้มา รู้จักกับ BNI ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณพี่ปอมนะคะ พี่ปอมคุณธีรดารุ่งวรกุลค่ะทำอาชีพติดตั้งผ้าม่านแล้วก็วอลเปเปอร์นะคะ พี่ปอมเป็นคนชักชวนให้เราเข้ามาทำความรู้จักกับ BNI ให้เราเข้ามาสัมผัสกับ ครอบครัว BNI ค่ะ ซึ่งไปครั้งแรกเกิดความประทับใจมากๆนะคะทำให้เราได้รู้จักมากขึ้น ซึ่งตอนนั้นที่เข้ามาเนี่ยคือเป็นในช่วงของเรายังไม่ได้เปิด chapter ซึ่งเป็นรุ่นที่กำลังก่อตั้ง เราจะเป็นสมาชิกคนที่ 15 ของ chap นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราได้รู้จักคนในกลุ่ม แล้วก็ทาง member เก่านะคะทำให้เล็งเห็นถึงมิตรภาพในความเป็นครอบครัวในการที่จะให้โอกาสทางธุรกิจทำให้เรากล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็ลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยากจะฝากถึงผู้ประกอบการ SME ทุกท่านนะคะ คือในช่วงปัจจุบันเนี้ยค่ะ ในส่วนของ connection ต่างๆเนี่ยจำเป็นในการที่จะทำธุรกิจมากๆ เหมือนที่เปียเล็งเห็นนะคะ การที่เราได้รู้จักผู้คนมากมาย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยโอกาสของเราก็จะขยายกว้างขึ้นไปอีกนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ท่านผู้ประกอบการ ได้มาทำความรู้จักกับพวกเรานะคะ ถ้าท่านเห็นเป็นโอกาสหรือ ที่จะ ช่วยในธุรกิจของท่านได้ ก็เชิญค่ะ ขอบพระคุณค่ะ